สวัสดีค่ะ พบกับช่องสองคนGamerใบข้าวใบบัวนะคะ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะคะ เราโดน creeper ระเบิดหัวนะคะ รูเบ้อเร่อเลย ทุกคน ตอนนี้เราก็ได้แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะ แก้ไขจากการโดน creeper ระเบิดแล้วก็ทำแบบนี้เลยค่ะ นี่เราทำแบบนี้ เราจะได้รู้ว่า creeper ระเบิดตอนไหนเลยไม่ต้องขุดนะคะ มันก็จะดีนิดนึงนะแบบนี้ แต่เราต่อดินเพิ่มดีกว่า โอเค กระโดดเล่นนะคะ แบบว่าเราก็จะ วันนี้เราก็หาทำเลในการสร้างบ้านที่ดีกว่าเดิม เพราะว่าตรงนี้มันก็ไม่ค่อยสวย แต่ตัดไม้ก่อนแล้วกัน ไม้ฟาร์มง่ายมากค่ะ ไบโอมนี้ ไม้คือเยอะมากค่ะ ตอนนี้คือเราตัดไม้ไปก่อนแล้วกัน ตัดไม้ ขวานยังเป็นขวานไม้ แล้วต้องไปคราฟขวานหินมาทุกคน จะได้ขุดเร็ว ขึ้น โอเค ต่อดินขึ้นไป ขุด โอเค อ้าว นิ่งทำไมวะ ค้างไปเลย ค้างไปเลย เฮ้ย ค้าง โอเค โอ้ฉันขุดไปเยอะเลย ทำไมตอนนี้ฉันรู้สึกเขินมากเลยค่ะ โอเค แล้วเราก็ ตรงนี้มันเป็นหลุมเลยอะ แต่ไม่เป็นไรหรอกมั้ง แต่บางทีเราอาจจะทำตรงนั้นเป็นจุดขุดแร่อีกจุด อุ้ยแมงมุม เฮ้ย มีถ่าน มีถ่าน มีถ่านทุกคน แมงมุมต้องโดนดาบ ตึ๊ดๆๆอุ้ย ข้างในสว่างมากอะทุกคน ข้างในเป็นถ้ำ น่าอยู่มาก ดูดิ แต่เราไม่มีฟองน้ำ เราไม่สามารถดูดได้ มันเป็นโพรงเลยอะทุกคน สำรวจยากนะเนี่ย ประตูในเกมนี้ก็ยังใช้ในน้ำได้อีกอะ เจ็บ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 ขึ้นก่อนขึ้นก่อน เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย โอเค เยี่ยมไปเลย แล้วก็ขุดถ่าน แล้วต้องการถ่านเยอะๆ เพื่อจะนำมาทำเป็นคบไฟ ท็อตนั่นเอง เพราะว่าเราไม่ชอบความ มืด เพราะฉะนั้นเราจะให้สว่างก็ต้องมีถ่าน เยอะๆ โอเค โอ้ย จะขึ้น โอ้ย โอเค ได้แล้ว ไปค้าประตูมาก่อนทุกคน ต้องมาค้าประตูอะ โอเคเนี่ย แต่เราเดี๋ยวนะ stay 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 หลบหลบหลบแบบดิจิตอลดิจิตอล ดิจิตอลยิงโดนอะ หลบแบบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลปึ๊บ ปึ๊บโอเค ให้ตายเถอะ เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับลุงลุงขายอะไรอะลุง ลุงขายอะไรอะ ลุงขายอะไรดูสิ เกลือว่ะ ไปละ กินเบอร์รี่เพื่อ เป็นการความอร่อย เบอร์รี่อร่อยจังเลยนะเนี่ย เฮ้ย เดินอยู่ในป่า เราว่านะทุกคนเราจะเคลียร์ต้นไม้ในป่านี้ให้ ได้มากที่สุดเพราะว่าเราจะ เอาทำเลแถวนี้แหละเป็นการสร้างบ้านเพราะว่ามันก็ดูสวยดีนะ สำหรับเราเพราะมันติดกับไบโอมหิมะเราชอบหิมะมาก โอเคตอนนี้เราก็ กลับไปครับ กลับไปค้าประตูก่อน โอเค แล้วก็ครับ เอาของมาครับเลยนะทุกคน แล้วเราก็จะ ครับ ประตูไม่สามบานเหรอ เออสามบานก็สามบาน ตอนนี้เลือดไม่เต็มเลย เพราะเรายังไม่ได้กินอาหาร เพราะฉะนั้นมันก็ไม่เต็มหรอก โอเค มาขุดถ่านต่อทุกคน เริ่มเลย เอา อะไรวะ เอาขุดเลยแล้วกัน อากาศจะหมดแล้ว อากาศจะหมดแล้ว เอ้าแล้วฉันเปลี่ยนทำไมเนี่ย จะเสียจะแล้วไปเลย เออจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้ยเหลือหนึ่งหัวใจครึ่ง โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ฉันตายแน่อีกทีเดี๋ยวฉันตายแน่ ขึ้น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 เอ้ยทำไมขึ้นไม่ได้ ทำไมขึ้นไม่ได้ ไม่ขึ้นไม่ได้ โอเค ต่อ อากาศจะหมดแล้ว อากาศจะหมดแล้ว เก็บของก่อน ขึ้นขึ้นขึ้นเอ้ย ติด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 อะไร ตาย เข้าไหม โหลดเลย โอเค ก็โหลดเร็วนะ ดูของดิ โอเค เก็บมาแล้ว เก็บออกมาแล้วทุกคน ขุดต่อ ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะ แค่ถ่านเอง ถ้า แบบว่ามันไม่ได้ขุดในน้ำมันก็ยังดีกว่าเลยทุกคน แต่นี่มันขุดในน้ำมันช้า มันก็อากาศหายอีกต่างหากทุกคน ตอนนี้อากาศก็เริ่มหมด แต่เราไม่ยอมแพ้ สารภาพตรงๆเลยว่า ขุดไม่หมด มาขุดต่อ EP หน้าดีกว่า <laughs> เราขุดต่อ EP หน้า โอเค ไป ขุด โอ๊ย อากาศหมด แป๊บนึงใกล้เสร็จละ ขึ้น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  เสียเวลาการขุดถ่านไปนานแค่ไหนแล้วเนี่ย ไป กลับเข้าบ้านดีกว่า โอเค ปิด นี่มันก็ไม่ใช่บ้านหรอกทุกคน ก็เป็นที่พักส่วนตัวแต่เราคิดว่าเราจะทำบ้านในใต้ดินดีกว่านะ มันจะดูดีกว่า เราใช้ทรายเหรอ แล้วก็เอาเผาทรายเหรอ เอากระจกเก็บ แล้วก็เอาเนื้อมา เนื้อไก่ โอเค แล้วก็ใส่ เอ้ย ทำไมอ่ะ อ๋อ เราจะเอาไม้พวกนี้ไปใส่แทนนะคะทุกคน เพราะว่าอันไหนเป็นไม้ก็ใช้ได้หมดเนาะ ได้หนึ่งอันละ โอเค เหลือขาดไม้อีกครับ สติ๊กมาดีกว่า เราไม่อยากใช้ถ่าน เพราะว่าถ่านมันยิ่งแบบว่าเราไม่ค่อยหาเจอเท่าไหร่ เราเป็นไม่รู้ทำไม เราหาถ่านไม่ค่อยเจอนะทุกคน อ่ะครับคบไฟมาเลยเราชอบมาก ปิ้งง่ายดี โอเค เปิดมา เยี่ยม ปิ้ง ปิ้ง ปิ้งไก่ก่อน แล้วก็กินสวยอร่อยมาก หัวใจเพิ่มด้วยนะทุกคน เพราะว่าเราจะไปเก็บพุ่งเบอร์รี่มาเพิ่มดีกว่า พุ่งเบอร์รี่มันน่าจะช่วยได้ โอเคแล้วเราก็จะเตรียมของ เอาทรายมาเผาเลยแล้วกันทุกคน แล้วเราก็ใช้สติ๊กในการเผา ไม่เอาถ่านเนาะ ไม่เอาไม่เอา เอาสติ๊กทุกคน เราจะ craft stick มา stick มันน่าจะใช้ดีกว่านะทุกคน เพราะว่าถ่านเอาไป craft คบเพลิงได้ อะไรต่างๆ ได้ไก่แล้ว กินเลย หัวใจจะได้เพิ่มนะคะทุกคน โอเค เราตอนนี้มันมืดยังอ่ะ มันมืดแล้ว มืดแล้ว นอน ได้เลย เช้าแล้ว โอเค เมื่อกี้เราเห็นนะ ว่ามันมีไอ้ตรงนั้น เพราะฉะนั้นเราจะ เอา เจ้ากระจกที่เราเผาได้นะทุกคน เอามา วางเลย เอาวางไว้ในนี้น่าจะ ดูได้ monster จะได้ไม่ต้องร่วงออกมาด้วย เหลือจุดหนึ่งงั้นเอาไม้บล็อกไว้แล้วกัน โอเค บ้านแบบนี้เราน่าจะขุดเพิ่มนะทุกคน ถ้าขุดแค่นี้นะไม่น่าจะได้ ทุกคน ขุดแค่นี้ไม่น่าจะได้ เราจะคราฟไม้ก่อน ดี โอเค craft stick เพิ่มเพื่อจะเผาทราย เอ้ย เมื่อกี้เห็นบันไดด้วยอ่ะ แต่เรายังไม่ craft บันไดหรอก เรา craft ไปแล้ว ทุกคน เรา craft ไปละ โอเค ครับดาบหิน ทุกอย่างหินใช้หมด เพราะว่าเรา มีบ้านเป็น หิน เพราะฉะนั้นเราสามารถหาหินได้ง่ายๆเลยทุกคน แต่ EP หน้าเราจะเริ่มหาเหล็กแล้ว ขอแค่เหล็กก็พออะ ไม่เอาอะไรเยอะอะทุกคน โอเค เก็บของที่เรายังไม่ต้องใช้ เอาไปก่อนนะ โอเค มีดาบแล้ว สติ๊กเหลืออันเดียว เราต้อง craft stick เพิ่มสิ craft เพิ่มเลย ตึ๊ดตึ๊ด craft มาเท่าที่จะ craft ไหวก็พอ เดี๋ยวไม้หมด โอเค งั้นเราก็ขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่าทุกคน ขึ้นไปเลย ตึ๊บ ตึ๊บ โอเค โอ้ creeper หนีดีกว่า ไก่ โอเค โอ้ monster อยู่ตรงนี้เพียบเลย skeleton ยิงแมงมุมซะฉันจะยิงแกแท้ได้แหละโอ้ยแมงมุมนี่ อึ๊บ ฆ่ายากอีก เอ้ยเอ้ยจะตายแล้วโอ้ยโอ้ยโอเค โอ้ my god เดินเข้าป่าดีกว่าทุกคน เราจะไปหา monster เพิ่มเผื่อมี monster นะทุกคน แต่ตอนนี้เราไม่ได้พกอาหารมาพกมาแค่น่องไก่2 อัน เฮ้ย เบอร์รี่เพียบเลยทุกคน ดูดิทุกคน เบอร์รี่เยอะมาก โอ้ยฝนก็ตก ฝนตกไม่สนใจค่ะทุกคน เพราะว่าเบอร์รี่เยอะมาก เราจะไปเอาเบอร์รี่ ดูดิทุกคนเยอะมาก เราจะมาเอาแล้ว เฮ้ยมันดีเราชอบกิน ในนี้เราจะไปให้หมาจิ้งจอกให้หมดเลย โอเค เก็บเลย โดนหนามตำจะตายแล้ว จะตายแล้ว ทุบออกเลยละกันนะ โอเค ว้าว ทุกคน น่ากินอ่ะ โอ้ยมันดูน่ากิน มันดูน่ากิน มากเลยอะทุกคน แล้วเราก็จะเอาเบอร์รี่ให้หมดเลยเท่าที่เราจะทำได้นะทุกคน โอเค เด็ดออกมาเลย ออกออกออกเอ้ยยังเหลือเบอร์รี่อยู่ โอเค ได้มาเยอะมาก biome นี้มันมีเบอร์รี่ แล้วก็มีหมาจิ้งจอกด้วยเราชอบทุกคน เราชอบเบอร์รี่ ดูดิหมาจิ้งจอก เอาเบอร์รี่ให้มันละกันนะทุกคน ให้มันกิน มันสามารถคาบได้ด้วย คน มันนอนอ่ะ อุ้ยเพอร์ตี้ เอาแล้ว อยากกลัวฉันเลยนะ มากินดีกว่านะ ฉันจะก็กินแทนแล้วเนี่ย ไอ้ น้องปิ๊งรักแล้ว งั้นถ้าแกปิ๊งรักแล้ว ฉันก็ขอกินเลยละกันนะ อร่อยจังเลยอ่ะ หวานมาก น้องไม่กินแล้วใช่ไหม กินไหมกินไหมเธอ โอเคแกกินไหม ไม่เป็นไรหรอกก็กลับดีกว่าทุกคน เดี๋ยวแบบว่ามืดแล้วเดี๋ยว monster เกิดอีก โอเค ไป กลับสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ใบข้าว และพี่ใบบัวด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามช่องใบบัวเกมกากด้วยนะคะ ช่องใบบัวเกมกาก อย่าลืมติดตามกันเยอะๆนะทุกคน พี่ใบบัวเพิ่งจะลงคลิปได้ไม่กี่วันเอง คลิปใหม่เป็นคลิป กินผักอบกรอบนะทุกคน ผักอบกรอบอ่ะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราเข้าบ้านก่อน ปลูกเบอร์รี่ เข้าบ้านไป เข้าบ้าน กินก่อน กินก่อน กินก่อนแล้วค่อยเข้า กินก่อนแล้วค่อยเข้านะแค่ อย่าพึ่งนะ เราจะเข้าก่อน แล้วเราก็ขอตัวลาไปแล้วนะทุกคน แต่เราแบบว่า เรายังไม่ได้ อะไรหรอก เราจะมา <coughs> เลื่อนไม่เพิ่มสักทีอ่ะ เฮ้ย จะนอนแล้วเว้ย จะนอนแล้วเว้ย เก็บของก่อน เก็บของ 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 อุ้ย ขึ้นอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น